สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจณีวันนี้ เรามาตักบาตรนะคะที่ จังหวัดศรีสะเกษ
แตะบาตรได้เลยนะดอกไม้ไปบูชาได้เลยนะครับ แตะบาตรแล้วดอกไม้คุณทนจะโดน นะครับ ดอกไม้บูชาได้เลยครับ ดอกไม้แตะเสร็จแล้วไปบูชา จะไปบูชาที่บ้านก็ได้
แล้วเราก็ไปเก็บออกจากตะกร้ารวมกันที่โต๊ะเลย
ค่ะค่ะค่ะ
รอแล้วพอ
เดียวกัน เอาไปไว้นู่นแต่เรา
อันนี้ถวายหรือยังถวายหรือยัง ถวาย
สาธุค่ะ
แตะบาตรกันเลยแตะแตะบาตรเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับเอาแตะบาตรเลย แตะแตะทั้งหมดเลยครับแตะทั้งหมดเลย ให้แตะบาตรเลยก็ได้ครับ ครับแล้วเอาไปลงวางรวมไว้นู่นเลยครับ
เดินเลยเดินไปนู่นเลยครับ
แตะบาตรแล้วเอาไปวางที่โต๊ะเลยนะครับ แตะบาตรได้เลยนะครับไม่ต้องใส่เพราะบาตรลูกเล็กด้วย บาตรลูกเล็กด้วยนะครับแตะบาตรแล้วไปวางที่โต๊ะเลยนะครับ
รอรับพรก่อนเด้อค่ะ บ่สะดวกก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ สะดวกก็นั่งทางในก็ได้ แล้วแต่จ้ะ
ตะกร้ามา
สาธุค่ะ
แตะเลยครับแตะก่อนแตะก่อนครับแตะก่อนแตะบาทแล้วไปที่โต๊ะได้เลย
น้ำอยู่นั่นก็มีเด้อ น้ำอยู่นั่นก็เอาได้เด้อค่ะ ได้ถวายแล้ว ถวายแล้ว แม่นจ้ะแม่น
แตะบาทแล้วไปวางที่โต๊ะได้เลยนะครับ
วางโต๊ะนั่งด้านในเลยก็ได้เด้อแม่เด้อ ไปนั่งสาดด้านในเลยก็ได้
กิ่งก็ได้ครับกลัวกระจาดหายก็ใส่กิ่งเลยครับ
สาธุค่ะ นั่งในเสื่อด้านในเลยก็ได้เด้อแม่เด้อ จ้านั่งด้านในเลยก็ได้แม่ ถ้าบ่สะดวกปวดขาปวดแข้งก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ แล้วแต่ นั่งเก้าอี้ก็ได้ ปวดขาปวดแข้งนั่งเก้าอี้ก็ได้ จ้า
นั่งเก้าอี้เลยก็ได้
<laughs>
ใครอยากได้หนังสือสวดมนต์ก็
หนังสือสวดมนต์จ้าหนังสือสวดมนต์อยู่โต๊ะเด้อ
โตพุทธครับ
รับได้เลย
นั่งบ่ได้
นั่งเก้าอี้ก็ได้ค่ะนั่งเก้าอี้อยู่นี่ล่ะ
นั่งความเพียรบ่ได้
ครับครับ
นั่งเก้าอี้เลยครับ
ครับผม
คันสะดวกก็นั่งด้านในบ่สะดวกปวดแข้งปวดขาก็นั่งเก้าอี้ก็ได้เด้อ
ด้วยความเคารพ
<laughs> ค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง ทางบ้าน
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุจ้า โอ้ สาธุค่ะ ข้าวผัดนะคะ
รับได้รับได้ครับเดี๋ยวรับได้เลยขออนุญาตครับรับรับเลยครับ
<laughs>
พี่น้อง ชาวบ้านสมอที่เคารพทุกท่านครับแล้วกะ บ้านใกล้เคียงสุผู้ทุกคน ครับนับถือน้ำใจท่านหลายพ่อแม่พี่น้องเอ่ยได้มาเห็นมาพ่อแล้วก็ มีความสุขนะครับที่ได้เห็นท่านนะครับได้ทำบุญให้ทาน นะครับกับหลวงตาใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธ พ่อแม่พี่น้องที่รู้จักเพิ่นทาง อ่าสื่อนะครับทางสื่อโซเชียล เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาอันนี้กะขอกราบ อ่าบูชาน้ำจิตน้ำใจพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เอาไว้โต๊ะเลยจ้ะ อันใส่บาตรแล้วบ่ค่ะ แต่เดี๋ยวเอาค่ะเอาไว้โต๊ะเลยก็ได้
หลวงตาบุญชื่นกับผมได้ทำคุณงามความดีได้ปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวเฮาจังขาไปประเคน บ่ประเคนก็นั่งสาธุอยู่นี่ก็ได้
อย่างยิ่งยวดมาเป็นเวลาหลายปีเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้คือกัน
หลายปีเป็นสิบสิบปีนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบสามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะครับเป็นปีที่ เป็นพรรษาที่สิบสามแล้วนะครับ
สาธุค่ะ
บ่มีข้อคอรหาแนวใด นะครับที่สิมาทำให้ท่าน มีความหม่นหมองนะครับในข้อวัดปฏิบัติใดๆ หลายคนจ้องมอง จ้องมองว่าหลวงตาบุญชื่นจะมีข้อ ตำหนิติเตียนอะไรบ้างบ่เห็นบ่ให้พี่น้องเลย เพราะฉะนั้นนะครับข้อวัดปฏิบัติของของหลวงตาจึงเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธาเด้
สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสมอและบ้านใกล้เคียงพี่น้องทุกผู้ทุกคน นะครับได้กราบพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างยิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องได้บุญได้กุศลหลายเมื่อนี้หันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องได้มีความมั่นใจ นะครับในสิ่งที่พวกเขาได้พากันกระทำในมื้อนี้
สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับผม อ่า
ที่ท่านมา ร่วมตักบาตร
มื้อนี้นะครับหลังจากที่เราได้
บุญชื่นปัญญาวุทโธนะคะ
ใส่บาตรแล้วนะครับใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็อย่าเผามือเด้อ
ก็สำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่าน
ถ้ากินข้าวกินน้ำหลับพรจากหลวงตาเสียก่อน นะครับหลับพรจากหลวงตาเสียก่อน
ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
อภรที่ว่านี้นะครับหลวงตา จะเคาะ